สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีขนมถั่วแปบมันเทศ2สีมาฝากกันนะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ เราก็มาปอกมันของเราแช่น้ำกันก่อนเลยนะคะ จะมีสีม่วงอย่างนี้เลยค่ะ ปอกให้ถึงสีกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีม่วง สีแครอทค่ะ หรือว่าสีส้มเนาะ แช่น้ำไว้ ค่ะ ป้าก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปนึ่งจนสุกค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ เล็กๆแบบนี้ค่ะ จะได้นึ่งสุกง่ายๆนะคะ แล้วก็ล้างยางออกอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เราก็นำมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ หรือจะปั่นกับน้ำนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เราก็มายีมาบดให้ละเอียดนะคะ เพื่อเอาไปผสมกับแป้งนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ จะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ สะดวกดีค่ะ นี่ค่ะ เราไปแช่น้ำไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ก็เอาไปซาวจนน้ำใสอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมานึ่งค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วค่ะ ก็จะมีถั่วเขียวล้อเปลือกนึ่งจนสุกนะคะ แล้วก็มีมันม่วงกับมันส้มนะคะ ที่เรานึ่งแล้วก็บดเรียบร้อยแล้ว แป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำเปล่าสำหรับนวดนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ เป็นขูดละเอียดแล้วก็ขูดหยาบ แล้วแต่ได้เลยค่ะ น้ำตาลทราย งาขาว งาดำคั่ว เกลือป่นค่ะ เรามาเริ่มจากนวดแป้งกับมันเข้ากันก่อนนะคะ เรามานวดสีส้มก่อนนะคะ ค่อยๆเหยาะน้ำลงไปค่ะ ป้าใช้มือนวดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้านวดจนปั้นได้นะคะ นวดจนไม่ติดมือค่ะ ค่ะก็ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวป้านวดที่เหลือจนเสร็จ นี่ค่ะ ช่วงนี้เราก็ตั้งน้ำรอไว้เลยนะคะเราก็มาผสมเกลือกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ เรารอน้ำเดือดนะคะช่วงนี้เราก็นำแป้งของเรามาปั้นนะคะป้าใช้ ลูกหนึ่งนี่ก็ประมาณ25กรัมนะคะปั้นให้กลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็กดให้แบนๆค่ะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้น้ำของเราเดือดค่ะพอน้ำของเราเดือดเนี่ยก็ใส่แป้งลงไปต้มได้เลยนะคะแผ่ให้บางๆเล็กใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ไปต้มในน้ำที่เดือดๆนะคะ แล้วก็รอให้แป้งของเราสุกลอยขึ้นมานะคะ แป้งของเราก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะให้เขาลอยสักแป๊บนึงค่ะ ให้สุกชัวร์ๆ เราก็นำแป้งของเราขึ้นมาค่ะ วางไว้บนมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็ใส่ไส้ค่ะเป็นถั่วนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ประกบแป้งเข้ามาค่ะ กดริมนะคะปิดริมแต่ป้ายกขึ้นมาเลยจะได้เห็นชัดๆนะคะ ค่ะแล้วเราก็ปิดริมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ถั่วแปบแล้วนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าทำที่เหลือจนเสร็จค่ะ นี้ค่ะถั่วแปบของป้าก็ทำได้ทั้งหมดนะคะ22ตัวค่ะ อันนี้ป้าก็ เวลาเสิร์ฟนะคะ ใครต้องการหวานมากหวานน้อยก็ตามชอบได้เลยค่ะ ขนมถั่วแปบมันบดของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ป้าทำได้ทั้งหมด 22 ตัวนะคะ ใช้แป้งที่ 25 กรัมต่อตัวนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิป ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ